อำเภอเฮาน่ะ
ศาลาที่ใน
เพิ่นจะออกมาปลูกนี่ไม้อยู่ป่า
ดีคุณ FC ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ
อยู่ป่าสาอยู่น้ำเที่ยงเพิ่นจะออกมาประมาณสามโมง
วันที่ยี่สิบสี่ป่ะ
จ้าที่ยี่สิบสี่
เป็นเทศบาลมันเขามาหาอยู่
เออบ่
เทศบาลเลือกอบตมันเขามานี่ละ
ไอเทศบาลค่ะคัดกุลคำเนี่ยเทศบาล
อ่าเป็นคำมานี่แหละ
นี่น่ารู้แต่ว่าเย็น
ตัวมันบอกมันจะมาตั้งเป็น
หวัดดีเด้อค่ะเด้อคุณพี่หวัดดีเด้อค่ะ
ต้อนรับนายอำเภอ
เด้อ
จ้า
อยู่นี่บ่ค่ะอยู่นี่บ่ค่ะ
อยู่นี่
อ๋อ
ห้วยน้ำเที่ยงนี่
อันนี้การหนูก็มาแต่บ้านวังเยี่ยมแหละเอ้ยเอ้ยลุงนี่ล่ะ
อืม
จ้าหนูก็ฮอดแต่มาฮอดเมื่อตะกี้นี่
ค่ะ
พอเห็นเจ้ามาก็พอดีฝนก็หยุดตกข้อยก็ดีใจหลายหลายๆ
ปกปกตินะในนั่นเป็นดีเจ
เออ
อยู่อะสถานนี้อันอันอยู่คุณเรือนนะ
โอ้ครับ
ชุมชนเออวันอาทิตย์สถานจัดวันอาทิตย์
เป็นไงบ้าง
ไปใส่กันละนี่
กกอกบอกตรงๆวันนี้ผมมาได้
กินข้าวร้านคานเงินน่ะเด้อ
โอ้ไปกินทาน
ข่าวว่ามีคน
ร้าน
เงิน
ร้องไห้
คานเงินข้างในอ่ะ
อ่าแม่คำใจร้องไห้
จักเป็นร้านอาหารปะ
ไม่ไม่มีคนอยู่เป็นเพื่อน
ก๋วยเตี๋ยวก็มีร้านอาหาร
เหลือมาต่อยสองคน
อ๋อ
แต่ก๋วยเตี๋ยวน่ะกินอยู่บ้านเพื่อนล่ะกินน้องๆน่ะ
น้องๆนะคะแอดมินนะคะจะไปกินข้าวนะคะ
คลิปนะเอ็นไนก็เลาะก็ไปถามไถ่มาต่อย
ได้เยอะเองแต่แต่มัน
กิน
ตลอด
เขาบอกมี
ข้าวเที่ยงนะคะ
ก็เลาะทั้งข้างหลัง
ใช่ครับ
ก็ไปกอดมือหลานบ่อยมาก
ฮะ
ก็
มีแอดมินบริษัทอันนี้
แอนไนนะคะที่ดูแล
เออบอก
สี่คน
หลาน
น้องๆแอดมิน
เอา เอ็นนี่หลาย
พ่อกับแม่ไม่อยู่
บริษัทมนโอม
ไปซอยเขาครับในเขาที่ได้
โฮมซับ
เลาะตลอดเวลานะเข้าเมื่อคืนก็เลาะก็ดูจากในคลิป
โอ้ยบอก
ไปซอยเขา
ก็ดีใจนะที่แอนไนยังห่วงลูกๆถึงแม้จะมีผู้ชายในบ้านแอนไนก็ยังเลาะเนาะ
คุณแม่นะเพิ่นเมื่อเก็บของ กับกับกับน้อง
พยายามเฝ้าบ้านให้
ห่วงมีรถมีอะไรมาจอดแล้วไปดูว่า
กับน้องเพิ่นนะน้องเพิ่นน่ะเคยเคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยเพิ่นยังเฮ็ดอัน
แม่ก็โทรไปถามมาต่อยมาเลยบอกนั่นไงเลาะตลอดเวลา
ลืมหมดสื่อเขาเนี่ยไม่ได้ถามอยู่ตรงกัน
ก็ดีใจที่แอนไน
เราเราว่า
ก็
เออเรามา
ดูแลให้
จะประจำอยู่นู่นจนกว่าตรงนี้ทุกอย่างจะเรียบร้อยแล้ว
อันรู้จักแต่เอยเพิ่น
เข้าที่เข้าทางเนาะ
ค่อยย้ายมาจริงๆก็อยากมาไหมก็อยากมาอยู่เห็นเพื่อนๆมาแล้วสนุกสนานแล้วก็
เดี๋ยวเรามาอีกเราไปเก็บของอยู่บางกอก
ใจก็อยากมาแทบ
แล้วจะมาอีก
แต่ตรงโน้นก็เป็น
ครับ
เพราะเราเช่าบ้านไว้แล้วอยู่เฮือนอันยายอัน
ห่วงถ้าคือถ้าผมไม่อยู่ตรงนู้นคือเงียบ
คือเงียบมาก
ใกล้ๆหันร้านค้าล่ะ
ใช่ก็เหมือนตรงนี้ที่ที่ผม
ครับ
เช่าบ้าน
มาวันนี้ก็ที่นู่นก็เงียบ
ผู้ใด
ยาย
แม่โทรไปถามมาต่อยแม่เอ้ยมีแต่
ยายอิหยังสกุล
จัดสถานที่ให้มันลงโตก่อน
ตอนเรามาที่แรก
แต่
งั้นจะไปเลาะพากันไปเลาะอยู่
มีสองคนยายหลาน
คือถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นอะมันจะไม่มี
ยูทูบไปเลาะ
โซอันรออัน
ผู้ชาย
เราก็มีพี่ตั้ม
เลาะเบิ่งสถานที่ในบ้านเฮานี่ละ
มีฟอลลี่
อ๋อเออแม่นเด้เนาะ
ตรงนั้น
มีค่านั่นนี่ละ
แต่วันนี้ก็คงจะกลับกันหมดแล้วเนาะ
เลาะเบิ่งอืม
ครับ
นี่ก็จะทยอย
ก็ยังไงก็
เอ้าตัดสินใจมาอยู่พีแล้วบ่ได้อยู่พุ้นแล้ว
ขอบคุณแอนนาอีกครั้ง
อยู่บ้านกกอก
นะคะ
ผมมาอยู่วังเยี่ยมนี่ครับ
น้ำเที่ยง มาแต่โดนแล้ว
ฮะ
เพิ่งสิ
ผมน่ะ
เขาบอกว่าจนกว่าจะ
ลงมาปีนี้ละเพราะย้ายลูก
บ่
เข้าที่เข้าทาง
มาเรียนนี่
ผมอาจจะมาเช่าบ้าน
อ๋อเออได้ยินเขาว่าอยู่บ้าน
ตรงนี้เผื่อเวลาเรามาเราจะได้ไม่ต้องขับรถกลับ
อันอันอัน เด็กน้อยอยู่บ้านเขาไปเรียนว่าอันดูอัน
ตอนเย็น
อันนั้นเพิ่นมา
อาจจะอาจอาจจะมา
จะนอนค้างคืนสักคืน
เพิ่นเป็น
ค้าง
สอง
ผู้บ่าวทั้ง
คืนสองคืน
คืน
แต่ว่า
สองคน
ครับ
หลักๆก็คือจะจะเฝ้าอยู่ที่โน่นก่อน
ผู้น้อยอยู่ปหก
ใช่เพราะว่ากลัวกลัวหนึ่ง
เออ
ผู้อ้ายอยู่มสี่
กลัวบ้านบ้านเช่ามันเต็มกลัวมันไม่มี
อันนี้ปีบ่ อันนี้
ก็ในอนาคตเราคงจะ
สิกลับแล้วบ่บัดนี้
เดี๋ยวค่อยไปจอดมันมีหลังนึงพอ
สิพากันกลับแล้วบ่ค่ะ
ฮะ
อยู่
อืม
สิพากันกลับ
กระทัดรัดสองคน
เออ
แล้วบ่บัดนี้
นั่นแหละแล้ว
มา
มาถ่าย
ทีเนี้
บ่เห็น
อ๋
ที่นี่
ยมันก็จะไม่
อันจัง
อ
เลย
อ่ามาเคซี่จ้ะ
เขามันเขามาพักทางในซะก่อนก็ได้
แรกก็
จ้า
อย่าฟ้าวเมื่อหลายคุยกันซะก่อนเออ
ว่าจะจองไว้นั่นแหละ แต่ครอบครัวอยู่กันได้
อันอยู่อยู่หมู่บ้านใกล้ๆนี่บ่ค่ะ
เออค่ะ
เจ้าทำไมไม่ชวนเพื่อนไปอยู่ด้วยค่ะ
นี่ดิไปทางนี้ ห้วยน้ำเที่ยง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อืม
บ่ไกลเนาะค่ะเนาะ
ตลาดอยู่แถว
คอมพิวเตอร์บ่
ห่างจักจักโลคิดว่าเนี่ย
อุ้ยสิพอโลซ้ำ
ไม่ถึงโลข้ามสะพานไปก็ถึง
อ๋อ
เป็นนิดเดียว
นกก็ว่านี่บ้านนี่ใกล้ๆนึงเนี่ยนกก็ยังบ่ทันได้ไปฮอดอยู่จ้า
ห้วยน้ำเที่ยงใกล้ๆใกล้ที่สุด
จ้าจ้า จ้า
เดี๋ยวจะได้บอกยาย
เออ ใกล้ก็เพราะไปเป็นหกแล้วจะ
จ้า
ตรงอ่า
ว่าบ่ได้ปัญหาจะไปซื้อของซื้อหันซื้อเนี่ยก็สิแล่นเส้นนี้เลยจ้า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 
ไปไปซื้อโลดซื้อก๋วยเตี๋ยวซื้อตะบะหุงซื้ออย่างนั้น
ไกล
ไปเลาะดูได้
ตำมะฮุงเนาะ
อืม
แมนแมน
ยังมาเศร้า
ส่วนมากพากันแล่นไปซื้อทั้งทั้งพี่อะนะส่วนมากจ้า
อ๋ออยู่ทางนี้ไก่กว่าทางนี้ไกลไกลกว่า
จากจากนี้ไปบ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงก็สิบโล
อ๋อแม่นค่ะ
ๆนายของเราก็เร่งแล้วนะพี่น้องนะ
ใช่ก็แล้วแต่สะดวกไป
ไม่ได้ลงเลย
ถ้าไม่มีแอดไนอยู่ที่นู่นนะก็คงจะห่วงนะ
ใช่ครับ
มันห่วงกัน
อืมอันอันนี้มันคือ
เป็นแรงใจหายเนาะ
เพราะว่า
ตะกี้เขามาหลงป่า
เออเพราะว่าเขาลงบ้านนะเขาลงบ้านแล้วมันจะพัดเป็นพัดแค่นี้ไปที่เขาลง
จะบอกกินเขาบอก
หลาย
ให้เขามาหา
ผมว่าถึงเขา
ไม่เขามาเขา
โขก
สองมือแล้ว
โขกนา
ค่อยนะนึ่งมาทางนู้น ทางนี้นะกลัวไม่อิ่ม
ไปไปเบิ้งเลยไหม
ฮะ
ไปเลยวะ
จะจะไปแล้วบ่ไปก็ไปเลยฉันเหินอยากเบิ่ง
ว่าอยากไปเราเลย
อ๋อจะไปไหน
แล้วนะ เพิ่นไปอยากไปเบิ่งอันบ้าน
จะจะไปเบิ่งบ้านบ่
จะมีหลายหลังอยู่บ่
โอเคค่ะ
อันแล้วก็นี่ถาม
ไปเบิ่งไปเบิ่งไว้หลายๆเด้อไปเบิ่งไว้หลายๆ
อันมันมันมันเป็นเฮือนได้อันนี้บ่ได้เป็นเอาเจาะเพื่อนนะในเฮือนหลังบักใหญ่มันอยู่นำกันมันสิบ่ได้บ่
อ๋อ อ๋อจะไปดูบ้านนะคะ
เป็นห้องไผนะ
จะไปดูบ้าน
ฮะ
จะพาแอดในนะคะ
เดือนละพันเพิ่นบอกข่อยนะ
คุณในนะคะ เมื่อนี้เห็นเพิ่นเอาน้องมาอยู่น้ำอยู่นะอืม
ไปไปเบิ่งกัน
จะ
ไป
ไปไปกับไป
พากันไปเด้อ
แล้วจะไปไปเพิ่นเบิ่งซะก่อนเพิ่นว่าสิ
อืม จ้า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 
ไปเบิ่งเพื่อนกันได้ลุง
เขาฟังเงินราคาจานเราเดือนละพันบ่เนาะ
ครับผมพาไปไปเบิ่งเด้อฝากแน่
สิพาเพิ่นหาดอก
ครับ
เพราะเอาอยู่เดือนละพันเนาะหลังมันไงเนี่ย
ดูบ้านก่อน
โอ้ของพี่มานายิ่งหลังใหญ่เนาะพันห้าคน
ของข่อยบ่
อืม
ฮะพ่ออยู่อยู่
พีกหลอกเลย
เป็นบ้านเป็นหลัง
ครับ
อยู่คนเดียว
พี่มาหน้าก็ได้เหรอบ่
ได้แล้วครับผม
อยู่บ้านเพิ่นเวียงนี่บ่
อยู่บ้าน
กูเลือกคำ
คุณเรียกถ้ำฮะ อยู่อยู่คุณเรียกถ้ำ
ใกล้มาข่อยอันบอกเลยโรงเรียนไปบอก
ของข่อยเจอเสียคุณเรียกถ้ำเข้าไปเนี่ยเลี้ยวซ้ายก็
โอ้
ไปทางวังเยี่ยมเหมือนไหม
ไปทั้งคุณ
เอาลุง
ฮะ
เจ้าจะฟ้าไปแม่คอยจะถามเจ้าอยู่นี่ลุง
อันไหน เต้นน่ะ
เอ้า คอยอุตส่าห์นั่งย่องๆก็ว่าสิถาม
คนเอาลงไปเมื่อวานนี่เลย
คอยสิตามลุงมาเด้อมาได้ผู้ใดสิตามก็ได้เออ
ไปไปไปวันตามก่อน
เออ
คนมันเปียกไหม
พอดีแล้วนี่แดดแดดออกแล้วเนี่ยสิได้เศร้าแห้งนี่เศร้าเปียกนี่บ่พิษเศร้าแห้ง
ได้ถามหยัง
เอาลุง เจ้าเจ้าบ่มีแนวฝากไปหาหลานบ่หลานสิรับปริญญามื้ออื่นมื้อนี่มื้อวันที่ 24นี่แหละเอ้ยสิเดินทางมื้อนี่แหละ
เมื่อใด เจ้าบ่ได้ไปบ่
มีหยังฝากไปให้หลานบ่แบบ
คอยรู้แล้ว
แบบว่าสิอันอิหยังก็ให้หยังก็เพิ่นว่าว่าหยังก็หึให้หยังก็
อืม อืม
ของขวัญรับปริญญา
เออของขวัญเออ มีความเว้าความจาหยังก็เว้าอะนะ
ว้าเท่าคือว่าเป็นพี่น้อง
เอ อ แม่นบ่ล่ะ
ถามป้าก่อนถามป้าแตนก่อน
เออ หาประเด็นกันเนาะ
อืม
เอาโอเค โอเค เพราะว่าร้านซีนซีรับมือวันที่ยี่สิบสี่เนาะมื้อนี้เอ้ยก็ตีตัวแล้ว ตีตัวแล้ว บ่ายสองโมงก็จะมารับตัว <laughs> ทีนี้ก็เลยเออวิ่งวิ่งมอไซค์มาปื๊ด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 ผ่าสายฝนมาด้วยนะเออ มาหาลุงกับป้า
โอ้ฝ่าสายฝนมาเลยยินดีด้วยกับลูกและน้องลูกด้วยนะคะที่จะได้เข้ารับ
ผ่าสายฝนมาดูนี่เปียกหมอนหยอดอยู่พุ่นน่ะยังพันได้แห้งอยู่แห้งอยากให้แดดออกมาไว้ๆอยู่นี่
ใบปริญญาวันนี้
อืมบ่แม่นหยังดอกอยากให้อยากให้ลุงกับป้าเพิ่นพอง่ายๆเนาะแสดงความดีใจกับลูกกับหลานเนาะแม่นบ่ล่ะ
โอ้ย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 
เหยียบเหยียบโอ้ย
ป้าแตนเราไปใส่สันนายเดี๋ยวนี้
กลับแล้ววะ
ครับไปอะไรบ้างเนี่ย
บ่โอ้ฮะ
วานกาแล้ว
ก่อสร้างโน้นเยอะ
มันไปโหลดคลิปบ่ครับนี่
วานกาแล้ว
บ่
ไปโหลดคลิป
อ๋อเพิ่นไปโหลดคลิป
ครับ
บ่แม่นไปน้ำมัน
แม่นบ่
อันคุณเองน่ะบ่ค่ะ
บอก
แม่นบ่ค่ะคุณชัย
ไปเบิ่งที่เห็นบ่ไอ้เบิ่งบ้านบ่
บ่คือเห็นรถคุณเองไปอยู่เมื่อกี้เว้าป้าแตนน่ะนะเว้าป้าแตนหมา
เห็นมันว่ามันโหลดคลิปบ่ทันว่าหั่น
อ๋อ
บ่ทัน
ไปไปร้านกาแฟอือถ่ายคลิปไปที่ลุงหวานกล้าให้นะสิบสองนาที
เดี๋ยวอยู่หลังนึงตรงตรงนี้
แสดงว่าพวกเราจะมีหลังแรกที่มาหาเจ้าของของเพื่อน
เออตอนนี้เดี๋ยวอยู่หลังนึงอยู่ตรงนั่นแหละทางนึงนั่นแหละแต่ว่าตรงเรื่องพันห้าแหละ
ทำงานละเอียดเลยเนาะ
นั่นแหละเป็นบ้าน
ช่างพง
อ๋อเต็มแล้วนั้นก็เต็มหมดละก็ไม่มีนะนอกจากจะไป
แล้วแล้วลูกชายน้อยเจ้าไปไหนแล้วล่ะแม่น้อง
ของเราก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ เราคงจะไม่ย้ายบ้าน
แม่น้อง
หา
ลูกชายน้อยเจ้าไปไหนแล้ว
ลูกชายน้อยไปกับนู่นนี่
อ๋อ ไปกับนูนี้
ค่ะไปกับนู่นนี่กับจ่าเอ็ม
นูนูนี้พาไปทะเลทลายแถวไหนเนาะ
ไม่หรอกค่ะก็บอกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่
อ๋อ อ๋อ
ค่ะไปกับนู่นนี่
อ๋อ โอ้ วันนี้มา มาอัปเดตตรงนี้อีกนะคะ เนี่ยนะคะ เมื่อวานเนี่ยยังไม่เห็นนะคะกำแพงตรงนี้นะคะ
อ่าพ่อบ้านใจกล้านะคะ เมื่อคืนหลังจากซักผ้าเสร็จนะคะ
อ๋อ
วันนี้ก็ต้องทำความสะอาดที่นี่ให้มันแล้วเสร็จเพราะว่าปูนหมดแล้ว
นี่ค่ะ
ก็หยุดพักก่อนนะคะ
เนียบไปหมดเลยนะคะ จากช่างพงนะคะ ไอเดียนะคะ เนี่ยนะ
เครื่องซักผ้าเอามาจากบ้านยังไม่ได้ติดตั้งเลย
ครับ
จนเจ้าของบ้านเขาบอกว่า รอช่างทำให้เขาก็อยากทำอยู่
ครับ
สรุปเนี่ยแล้วแหละแม่นบ่เนี่ยเอาซ้ำนี่บ่
ก็เลย ก็ช่างพงเขาเป็นช่างให้ช่างพงเขาทำเลย
พอแล้วครับ
ยังสิเอาแอมขึ้นอยู่แม่นบ่
เมื่อคืนติดตั้งเสร็จแล้ว
ครับผม
ยังค่ะเขากำลังจะไปซื้อ
อ๋อโอเคค่ะ
ตัวนี้จะทำเป็น
อุปกรณ์ให้วันนี้ เย็นนี้จะกลับไป
อ๋อ
กั้นห้องเลยเป็นห้องเก็บของ
ทำ
อ๋อ
ไม่ใช่ ลุงบอกว่าทำห้องให้แอดมิน
โอ้ย
อ๋ออ้าวบัดนี้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ย
สี่ห้อง
<laughs> หลายคนหลายเว้าเนาะยังบ่ฮู้เด้อค่ะ เด้อว่าสิเป็นหยังก็ได้
เป็นยังกับถามเบิ้งครับจะเกิดอะไร
เป็นยัง
จ้าเป็นหยังกระถาเบิ่งเด้อคุณ
ขึ้นก็อัปเดต
FC
อัปเดตวัน
ต้องรออัปเดต
เอ้ย
ต่อวัน
นะคะ FC
พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ